สวัสดีค่ะสำหรับผลงานคลิปนี้นะคะเจาะลึกนะคะความคิดความรู้สึกที่คนในใจคุณมีให้คุณนะเขาเชื่อนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยเกิดมาคู่กันนะ หลังจากที่เจอคุณเนี่ยเขาไม่สามารถรักใคร ได้อีก หากความสัมพันธ์ต้องพังเขาจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะเขาไม่สามารถรักคนที่เขาเริ่มต้นใหม่ได้เท่ากับที่รักคุณเขารู้นะคะว่าคุณพยายามรักเขาในแบบที่เขาเป็นคุณใจกว้างให้อภัยเขาเสมอๆไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดขนาดไหนหรือเท่าไหร่ก็ตาม แต่ตัวเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงตนเองเขายังเป็นคนที่ดื้อดึงแล้วก็ไม่ชอบยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิด เขารู้นะคะว่าคุณคงจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบเหนื่อยหนักมากๆแต่คุณไม่เคยบ่นนะ แถมคุณยังคอยให้กำลังใจเขาอีกด้วยเขาจึงยังเป็นยังอยู่ แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จ ในจุดนี้สังคมนี้หน้าที่ตำแหน่งนี้ ดังนั้นหากเขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จนะคะเขามักจะให้เครดิตคุณเสมอๆนะ จะให้คุณเป็นคนที่ผลักดันกระตุ้นหรือให้กำลังใจจนเขาสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนก็ได้การงานก็ได้การเงินก็ได้สุขภาพก็ได้สังคมก็ได้นะคะเป็นคนที่สังคมยอมรับ คุณจึงเหมือน แหล่งพลังงานดีๆ แหล่งพลังงานบวกๆเหมือนมันหนุนดวงเขานะคะทำให้เขาเนี่ย สู่จุดที่สูงเกินกว่าเขาแบบคาดคิด ดังนั้นเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองอยู่สูงก็จะยิ่งหนาว เขาจะอยู่เพื่อรักคุณแล้วก็อยากคู่กับคุณตลอดกาลเขาอยากขอบคุณนะคะที่โชคชะตาหมุนให้เรามาเจอกันขอบคุณที่เข้าใจเขาใจเย็นกับเขา แล้วคอยให้กำลังใจที่ดีกับเขาเสมอมา เขาไม่กล้าสัญญานะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้นะแต่เขาจะรักษาสิ่งดีๆที่ได้รับจากคุณทั้งทางตรงและทางอ้อมไว้ให้ดีที่สุด และพยายาม ขอใช้คำว่าพยายามนะคะเขาพยายามจะเป็นคู่ที่ คู่ควร กับคุณ พยายามจะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเขากล้าที่จะรักเขาโดยไม่มีความกังวลใดๆมาทำให้ ความสัมพันธ์ต้องมีปัญหาหรือทำให้พลังงานของคุณต้องดิ่งลงหรือหมดไปค่ะ